ว้าย อีเฮ็ดหยังของมึงนี่มา กินยามใดก็แซ่บยามนั้น สีหน้านี่แซ่บแฮงเหล้านี่ มึงอย่ามาเห็นกูเด้อลูก กูมานั่งลักกินอยู่ผู้เดียวกู อย่ามานะ ยากแท้ๆ
อีแม่ลักเสื่องเหล้าอีกแล้ว เฒ่านี่ เบิ่งก่อนนะ สิไปลักคือกันล่ะ ไปลักของเรากันนะ เสื่อง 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 เอาไว้นี่ละ สิบ่เห็นดอก
ว้าย เฮ็ดหยังของมึงนี่ มาจอบกินเหล้ากูบ่มึงนี่แหม
เจ้านั่นเสื่องเฮ็ดหยัง กินผู้เดียวมันแซ่บปานนั้นติ
โอ้ มันก็แซ่บนั่นแหละเว้ย จนว่า
โอ้ย เฒ่านี่
โอ้ย ไผล่ะว่า
จังให้มันจอบกินเหล้าผู้เดียว ลูกเต้าก็บ่แบ่ง เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ยกเอา ยกเอา ปัดเบ้ย บ่ได้รำพึงรำพังว่าเจ้าของเฒ่าพ่อเม็ด
บ่ เดียว บ่ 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 บ่ได้เฒ่าได้ในวงการเหล้า
ตาย เว้าก็เว้าเถอะ มาแบ่งกันกินซะแหม่
โอ้ สิให้แบ่งจังใดก็จนได้มาจอบกินผู้เดียวนี่แหม
ก็แบ่งตั๋ว แม่กับลูกสิไปกินกับผู้ใด
อัน กูก็แฮงสิบำรุงตับกูนี่แหม โอ้ กูสิให้ไผกินนำ
ยายอันนี้ มา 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 มาให้กินนำแน่
โอ้ กูสิบำรุงตับกู
มันจะตั๋ว ไปนำกันตั๋ว
โอ้
เนาะ
โอ้ ช่างว่าแท้ อุตส่าห์เสื่อง เป็นจะได
ซื่นหัวใจ
นั่น
แต่พ่อดอกจังมาหลีกินเนาะ
โอ้ย ย่านตับมันบ่พอนั่น
แม่นบ่
โอ้ ย่านมันบ่พอ
ได้ ดอกแม่กูจะมาลักกินผู้เดียวบาดนี้
โอ้ย มันแซ่บ
บัดหน้าอย่าลักกินเด้อ เอิ้นลูกนำแน่
เอาแนวนั้นบ่
เอาแนวนั้นตั๋ว แม่กับลูกเนาะ
เฮ้ย มันแม่นอยู่บ่ล่ะ หึ ไทบ้านเขาสิบ่มาว่าเฮาบ่
โอ้ย ชาวบ้านว่าก็สิเป็นหยัง
โอ้ย บ่ได้ขอข้าวแม่มันกินดอกนะ
เออ
เอ้ย กะซั่นกินนำกัน
เออ กินนำกัน แม่กับลูกไป เออ แม่กับลูกก็เซลาเซลา